เอาละครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ด เดินทางมาจากเมื่อคืนนี้ อ่าเมื่อคืนนี้ก็ นอนพักอยู่รีสอร์ทที่ ที่ไหนวะ ที่เชียงคานตอนนี้เช้ามาเดินทางมานี่ครับผมที่เที่ยวอีกที่หนึ่งก็พระธาตุศรีสองรักนะครับอำเภอด่านซ้าย นะครับที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเดี๋ยวแวะที่นี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อเดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระธาตุศรีสองรักเดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้บรรยากาศที่นี่ให้ ท่านผู้ชมได้ได้ได้ดูกันนะครับผม โอเคครับ พระธาตุศรีสองรักครับผมด่านซ้ายจังหวัดเลย สร้างเนี่ยครับตามนี้นะครับเอาละไปเราไปดู บูชาพวกอ่าธูปเทียน เดี๋ยวไปดู ต้องเปลี่ยนผ้าถุงใช่ไหม
ค่ะคือถ้าใส่กางเกงขาสั้น ถ้ากางเกงขาสั้นหรือว่าเป็นกระโปรงอะไรเงี้ยต้องต้องมาใส่ผ้าถุง
กระโปรงสั้นค่ะถ้ากระโปรง
อ๋อ เออได้
เอาสตางค์ในนั้นหยอดให้
แล้วถ้าเกิดคนที่อยากจะใส่ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะอยากจะใส่ก็ได้
อ๋อเอาดิเออกิ๊บใส่ผ้าถุงขึ้นไปดิ
สีเหลืองได้ไหมคะ
ก็ใส่เลยใช่ไหม
อืมดอกไม้ก็โอเคสวย
หยอดให้ด้วย
อืม
ไหนตังค์
นี่ใส่ผ้าถุงอีกแล้ว
นี่ก็
เปิ้ลเหมือน
บริจาค ตามศรัทธาเนาะ นี่ตู้
เดี๋ยวถ่ายรูป
ตู้เซฟเลย ดูตู้ดิ โอ้เบลเลอร์เลย โอ้
นี่เราก็เป็นสาวลาวกัน ใส่ผ้าถุง
เออ ไปโอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน
แต่งตัวให้สวยอึ้ง
เอาละครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนี่เปลี่ยนผ้าถุง
ไม่เหมือนคนเหนือเลยน้องพวกเรา
เปลี่ยนผ้าถุงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับผม อ่าน่ารักเชียร์ดูโน่นนี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวดูข้อห้ามนะครับ
กิ๊บก็เข้ากับสี ไม่มาถ่ายตัวเอง
ข้อห้ามของที่นี่นะครับข้อห้ามตามนี้เลย การสักการะบูชาห้ามสวมใส่สีแดงเลยนะครับผมห้ามกางร่มห้ามนำอาหารหรือขนมขึ้นไปรับประทาน
มา มาถ่ายให้
บนพระธาตุห้ามใส่รองเท้าขึ้นบนพระธาตุ
เอาเอาเอาแค่มุมตรงนี้นะ
โอเค
เนี่ยแค่เห็นพระธาตุสีสอง
อย่างนี้รู้นะครับเข้าใจ
สองอันอะ เอาใหม่
ทำไมอ่ะ
สองหนึ่งเจ็ด
โอ้โห
สองสอง อ่าหนึ่งสองเจ็ด
นี่นะครับประชาสัมพันธ์กรุณาเดินเวียนซ้ายการเดินเวียนซ้ายของพระธาตุถือเป็น ธรรมเนียมประเพณีของเขานะครับที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานะครับผมเวียนซ้ายเพื่อเป็นความสิริมงคลแก่ท่าน โอเคเวียนซ้ายเอาว่าไงคะคุณสปปลาว
เรากำลังเดินเวียนพระธาตุศรีสองรักอยู่ค่ะ
สาวๆ อ่านี่
ตอนนี้
นี่พระธาตุองค์ตัวพระธาตุเองนะครับ นี่ สังเกตดีๆนะสมัยก่อนน่าจะสร้างด้วย
สมานก็จะ
ด้วยมือจริงๆอ่ะเพราะว่าไม่
เออเพราะว่า เอียงอ่ะ
เอียงใช่ เอียง
เอียง
ไหนเอียง
เนี่ยสังเกตพระธาตุดูดีๆแต่ความสวยงาม
ไม่ใช่เอียงอ่ะ ตามไอ้นี่
มันมันเป็นความสวยงาม
ไม่ใช่เอียงอ่ะตามไอ้นี่
ตามอะไรกิฟ
ก็คือการเวลาไง
<laughs> ไม่ใช่ละ
พื้นดินเนี่ยเริ่มเห็นไหมทรุดไง ก็ดูดิเนี่ยกี่ร้อยปีแล้วล่ะ
สมัยก่อนมีปูนแล้วเหรอ ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อืม นี่ตัวองค์พระธาตุนะครับผมสูงถามว่าสูงมากไหมก็ไม่ไม่มากนะ
สวยสวย
แต่ว่าโอเคเลยแหละ แต่คนสมัยก่อนผมคิดว่าใหญ่นะ สูงใหญ่
ทำไมเขาไม่ให้ผู้หญิงเข้า
ไม่ให้เขาไม่ให้เข้า
เพราะเหตุใดพระชาติเป็นผู้ชายเหรอ
อืม
อยากเลี้ยว
ทำไมเขาไม่ให้ผู้หญิงเข้า
ค่อยรู้ติ
เหมือนบ้าน
ก็อ้อมขึ้นมาก็ตามกับไอ้กฎเขาอะครับ ก็จะเขียนไว้ ตัวองค์พระธาตุอยู่
สวยงาม
โอเค นี่พญานาค หางยาวไปนู่น
รองเท้า
โอเค ไปใส่รองเท้า โอเคไปครับ ข้างในเป็นอุทยานการศึกษา เขาว่างั้นนะ เขาเขียนว่างั้น เข้าไปดูสักหน่อย เนี่ยครับ แม่ก๊าก็อยู่รอบๆ รอบๆองค์พระธาตุ อ่า นี่อยู่ข้างหน้าองค์พระธาตุ โอเค ข้างใน โอ้ เย็น
โอ้เย็นมากเลย
โอ้ สวยสวยสวย
เย็นเย็นมากเย็นมาก
ไป ไปทางขวาก่อน
จริง
อืม ข้างในนะครับ
นั่นคือ
โอ้ ทำสวยอะ นี่ นี่ นี่องค์พระธาตุนะครับผม นี่พระธาตุ แล้วก็ทำเป็นจำลอง นี่ โอ้ น่ารักอะ นี่ อันนี้ชาวบ้าน ไม่รู้ว่าต้องถ่ายมาทางไหนก่อน แต่ก็ดูนะครับ อันนี้ เป็นชาวบ้านไหว้ข้าว บูชา ตามความเชื่อนะครับ จำลองให้เห็น นี่ นี่ก็ช่วยกันลง เขาเรียกอะไรอะ ทำนา ลงแขก ฮ่า เอาท่า แน่ทำอะไรเนี่ย อืม นี่ นี่ฮ่า เขาท่านะ ขี่จักรยานมาด้วย อ่า แต่ว่ากล้วยสุกไม่พากันกิน <laughs> ไอ้นุ่นตกปลา น่าจะได้ นู่นนะ อันนู้นบนเขานะครับ ลุกล้ำเขาขึ้นไปกัน หัวโล้นหมดเลย แหม นี่ นี่ก็เป็นกังหัน กังหันน้ำเนี่ยดูที่หมุนแล้ว เออเขาท่าเข้าใจถ้าจำลองอ่ะ นี่ข้าว สุกแล้วแต่ยังไม่เกี่ยว แหมโอเค นะครับจำลองให้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านเขานี่ก็ลำน้ำ นี่โอเคไปอันนี้ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสมัย สมัยแต่ก่อน ตู้ที่สิบสองอ้าวเราเดินผิดเนาะเอาไม่เป็นไร อันนี้คือ
น่าจะฝั่งนี้อะ
คืออะไรไม่รู้เดี๋ยว อ๋อสนามใส่ปลาอันนี้เออเขาท่าดูนะครับท่านผู้ชม
คือลงเลย
สนามใส่ปลา เป็นสนามใส่ปลาของคนโบราณ อันนี้ก็เป็นตะข้อง ใส่ปลาส่วนอันนี้น่าสนใจสุดเลยตาชั่งโอ้โหเดี๋ยวให้ดูตาชั่งนะครับ แต่นี่อยู่ข้างล่างนี่ตาชั่ง ปึ๊บเดี๋ยวตัดกล้องก่อนนี่ตาชั่ง โหดูดิตาชั่ง โบราณแท้ๆเลยเนี่ยโหดูไปชั่งข้าวเราถ้าจำดีที่สุด โอเค อ้าวดูต่อดูต่อครับผม น่าสนใจ อันนี้ก็ ที่สายใยอ่ะ ดักด้วงตัวด้วง นี่ อันที่รู้นะครับ ส่วนในตู้นี้ก็พวก ของขลัง นี่ของขลังของเก่า เป็นพระอ้าวมีปืนด้วยเอ้ยมีปืนด้วยนู่น ปืนน่าจะเป็นอีซองปืนลูกซองโบราณโอ้โห เห็นไหมครับท่านผู้ชม ปืนลูกซองโบราณโน่น ว้าแน่นอนอ่ะ ไอตัวนี้เป็นกรรไกรกรรไกรเหล็กน้ำพีโบราณโอ้โห แต่ละอย่างน่าสนน่าสน อันนี้ช้างโบราณอ่าช้างโบราณเอาเอาให้สุดๆโอเคต่อต่อนี่น่าสน อันนี้เขี้ยวช้าง ว้านี่ครับเขี้ยวช้าง อ่ะตู้เนี่ยดูให้ชัดๆเขี้ยวช้าง อันนี้นะครับหอก หอกหัวปลาไหล นี่ นี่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 อันนี้หอกหัวปลาไหล คนโบราณนะเนาะ นู่นเงิน เงินเรา นู่น นี่อะไรอ่ะไม่เขียนบอก อ่ะเดี๋ยวดูตู้ข้างล่างนะครับนี่เงิน ห้าร้อย แบงค์สิบ แบงค์ร้อย โบราณ นี่ แบงค์ห้าสิบนี่ทันใช้อยู่เป็นบางอัน นี่เหรียญ โหตู้นี้น่าล็อกดีๆนะเนี่ย โอ้ บางอันก็ไม่ได้เขียนบรรยายไว้นะครับ อ่ะ ไปต่อ นี่ ข้าวสารหินทิพย์นี่ โอ้ นี่นะครับขออนุญาตนะครับนี่ข้าวสารหินทิพย์ไม่กล้าจับของเขา ไม่จับดีกว่านะครับ หาให้ดูให้เต็มอิ่ม พวกแบงค์พวกอะไรนะครับโบราณรัชกาลที่เก้าเรา แต่ก็มีรูรูก็มีนะครับเหลือรูรู อ่ะโอเคมาต่อ มาต่อกันเลยครับผม ตรงนี้อ่ะปึ๊บย้อนแสงนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น แบงค์ แบงค์ทั้งนั้น นี่ที่น่าสนนะครับนี่นี่รูปนี้ ต้องมีนี่ พระเจ้าอยู่หัวพระบาทพระบรมราชินีนาถนะครับเสด็จภูกระดึง อันนี้ มี พวกทหารจับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ยาวๆเพราะว่าเป็นพญานาค อ่า นี่อันนี้ธรรมดาเนาะธานิน นี่ตะเกียงเจ้าพายุ อันนี้ธานิน ชมของเก่ากันเรา นี่โอ้โหดูนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ก็สนุกดีครับผม เราได้รู้ด้วยว่าคืออะไร เพียฝ้าย กำปั่น ถ้วยโถโอชามนะครับผมโบราณเตารีด เสียมเตารีดโนน นี่เห็นไหม ตะขอช้างนี่ตะขอช้างเป็นอย่างนี้ โอเคโอ้ดีจังอ่ะนี่ตู้ตู้นี้อะไรก็ไม่รู้หินอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนก่อน นี่หินเดี๋ยว หินอะไรน่าจะเฮ้ยหินสวยอ่ะ เอาลองดูก่อนนะ หินอะไรไม่รู้ปิดทับไว้อ่านไม่ออก อ่ะ ตรงนี้ ตู้นี้อีก ส่วนมากจะเจอหินเพียบเลย โอ้
สวยเนาะพี่เนาะ
อืม โอ้เราไม่เข้ามาไม่รู้เลยนะครับนี่ ที่น่าสนดูนี่ครับผม โอ้โหสมัยก่อน ดูปืนนะครับสมัยก่อนหน้าฝรั่งนำเข้ามาแล้วเหรอ
อืม ไม่เข้ามาไม่รู้เลยนะเนี่ย
โอ้โห สวยอ่ะปืนโบราณอ่ะ
อันนี้น่าจะ ของเก่าเก่าเก่าจริงๆอ่ะ
อืม อืม
หินเหรอ
อ่ะ ไปดูหินอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยชอบที่สุดเลยดูดิ
ตาช่างอะเนาะ
เออนี่ตาช่างดูนะครับนี่อันนี้เห็นชัดเจนเลยเราน่าจะสามารถจับได้อ่ะ
ไหนลองดูสิ
เดี๋ยว อ่ะไหนลองสิ
ได้ไหม
เอ้ยได้อ่ะ
ได้ได้ได้
ไหนกดดิ อ๋อ
เออได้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 
แล้วเลขนะครับ ท่านผู้ชมดู เรียงแบบนี้หนึ่งสองสามเรียงมาแบบนี้ เลขเรียงแบบนี้
เออเออเออเลขเรียงแบบนี้
เออทั้งหมดนะครับหกสิบโลอ๋อกิโลหกสิบโอ้โหอ่ะเดี๋ยวดูข้างหลังหน่อยสิ
อืม
ข้างหลังเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ เป็นเหล็กอ่ะโอ้โหสมัยก่อนทำอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยโอ้โห น่าจะทำขายนะ หอยหินโอ้โหรู้ดูดูหอยหิน
ค่าสารหินสว่างวิเชียรทอง
ข้าวสารหรือเปล่า
ค่ะ
เตาปูน
ค่าสารวิ
เครื่องมือตีหม้อ สร้อยลูกปัดโอ้โห อ่ะมาดูตรงนี้กันครับ ไม้ไม้ทองหินนำโชค โอ้โห สุดยอดเลยครับผม อันนี้ก็ผู้ผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ โอ้ย หินก็จะเป็น เหมือนไม้แล้วก็กลายเป็นหินน่ะ
ใช่เหมือนไม้แล้วกลายเป็นหิน
อ่ะเนี่ยครับท่านผู้ชมเหมือนไม้แล้วก็กลายเป็นหิน
จับได้เนาะ
นี่
อันนี้อายุนับล้านปีเลยจากบ้านพึ่ง
เอาละครับผมท่านผู้ชมก็นี่สุดทางที่ด่านซ้ายอ่าก่อนเราจะลงไปก่อนเราจะกลับนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งอีกที่หนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจสุดๆเลย ที่เขาจัดนี่ตัวนี้น่าสนที่สุด ใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใหญ่ดูรถดิ อ่า แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับ นู่นเลย ผมว่า ผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่เขา ทำดีอะนู่นครับเราขึ้นมาจาก ข้างล่างนู่น นู่นนู่นคือบ้านเมืองด่านซ้าย อ่า สวยไหมลมแรงด้วยข้างบน บ้านเมืองเขาเหมือนอยู่ในในหุบเขาอะหุบเขาจริงๆอะดูนะครับ หุบเขาจริงๆซ้อนหุบเขาไปนู่นอีกซ้อนหนึ่งนะก็จะเป็นสปปลาวเลยข้างล่างบ้านเมือง สวยอะผมว่าอ่ะตรงนี้ก็ถ้าช่วงเทศกาลน่าจะมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับนี่ก็จะมีนี่ไอยอดมนุษย์สี่ผีตาโขนที่เขาจะถ่ายนี่อยู่ริมทางในดินแดนแห่งสัจจะไมตรีนะเป็นไงสาวๆเออ
มาสิคะ
สาวเราอ้าวห้าผีตาโขนเขาจะทำอ่ะเห็นไหมครับนี่ดินแดนแห่งสัจจะไมตรีตำบลศรีสองรักอ๋อโอเค shake hand กับเขาหน่อยมาพี่ shake hand หน่อยครับสวัสดี